ฤกษ์งามยามดีเต๋าเศรษฐพงศ์สิงห์ซิมพรสวงแบงค์สอนรามแป้งมิตรชัยขอนำทีมนักแสดงผู้จัดและทีมงานจากละครลิเกหมอลำบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังเรตติ้งทะยานสูงสุดในช่วงเวลาที่ออกอากาศค่ะ
พี่จะบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ภาคภูมิใจนำเสนอ เป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่บุคลากรเหล่านี้จะมาอยู่รวมกันณตรงนี้ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ สนุกสนานมากๆเลย แล้วก็มันอีนุงตุงนางกันมากต้องดูทุกตอนนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจค่ะ
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ตั้งใจมาก ๆ เลยครับ เรื่องนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นศิลปินหน้าใหม่น้องใหม่ครับ
ค่ะฝากละครด้วยนะคะลิเกหมอลำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ปรบมือรัวๆให้กับสองหนุ่มแจม-ฟิล์มและความสำเร็จของละครคุณชายเมื่อล่าสุดคว้ารางวัลละครต่างประเทศยอดเยี่ยมจากผลโหวตของแฟนๆในงานประกาศผลรางวัล Face of the Year Award สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนามทำเอาสองหนุ่มปลื้มปริ่มสุดๆเลยล่ะค่ะที่ละครเรื่องคุณชายไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยจนมีรางวัลมาการันตีเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลและดีใจต่อเนื่องเมื่อแจม รชตะยังครองใจแฟนๆได้อย่างเหนียวแน่นส่งผลให้ได้รับเสียงโหวตเป็นเอกฉันท์ให้คว้ารางวัลนักแสดงชายต่างประเทศยอดเยี่ยมจากการรับบทจิ๋วนั่นเองรวมไปถึงนางเอกตัวท็อปจากช่องวันสามสิบเอ็ดบีน้ำทิพย์ก็อยากได้รับพลังโหวตจากแฟนๆให้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงต่างประเทศยอดเยี่ยมในบทนิสาจากละครเรื่องพิษรักรอยอดีตปรบมือยินดีให้กับทุกความสำเร็จของทุกๆคนด้วยนะคะ
ตอนนี้ท่านสันติก็ตายไปแล้ว ถ้าเกิดเราสองคนโดนจับได้อีกเนี่ยไม่มีใคร
ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่ายินดีกับอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยที่ล่าสุดรัฐบาลได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านละครและซีรีส์โดยมีการเลือกผู้จัดผู้กำกับและนักแสดงชื่อดังอย่างแกปเปอร์วรฤทธิ์หนุ่มนนท์ชานนท์และมะเดี่ยวชูเกียรติเข้าเป็นตัวแทนช่วยกันขับเคลื่อนวงการละครและซีรีส์ไทยโดยมะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่างรักแห่งสยามที่สร้างปรากฏการณ์ภาพยนตร์ที่สอดแทรกความเป็น แอล จี บี ที คิว ในยุคแรกๆของไทยเผยว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในก้าวสำคัญครั้งนี้ค่ะ
ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทางรัฐบาลได้ชักชวนให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานตรงนี้เนาะที่ผ่านมาก็จะเป็นรัฐบาลอ่ะเป็นคนคิดเองซอฟต์พาวเวอร์ของเขาก็จะคือแบบฟ้อนรำแต่คราวนี้เราพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซีรีส์นะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมบันเทิงต่างๆที่มันนำเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเนี่ยเข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมากประมาณกลางปีเนี่ยเหมือนจะมีไปไปตามเทศกาลไปเปิดตลาดก่อนเปิดตลาดนี้ตั้งแต่มีนาเนี่ยน่าจะมีละคือไปฮ่องกงกันก่อน
อืม
เนาะไปฮ่องกงเสร็จแล้วพฤษภาน่าจะมีที่คานส์
อือฮึ
เสร็จแล้วกลางปีนี่ว่าว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า T-Expo อะครับคือจัดในประเทศเราเนี่ยแหละที่คาดว่าน่าจะมีในเดือนมิถุนายนนี้ผมก็เชื่อว่างานนี้ก็น่าจะทำให้เรามีหนังดีๆมีซีรีส์คุณภาพเนี่ยออกมากันอีกประมาณหนึ่งเลย
อืม